สวัสดีครับ เอามื้อนี้นะครับ อยู่บ้านมื้อนี้ฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ
เดี๋ยวไปใต้อึ้ง
ฝนตกสองมือสามมือนำกันนะครับเนาะ
ผมไปใต้
ก็เลยได้อึ่งมาต้มพี่น้องเอ้ยเถียนะครับนี่ ได้อึ่ง คุณนะ ได้อึ่งมาต้มก็เลย ไปไต้เนี่ยนะครับไต้เลาะๆบ้านนี่แหละคุณนะพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้กำลังเป็นกินข้าวหงายข้าวหงายแก่ๆแหละครับนะครับข้าวสวยกับบ่แมนข้าวกับบ่แมนข้าวหงายกับบ่แมนนะครับ อันนี้ต้มไข่ห่างๆนะครับต้มไข่ห่างๆนี่อบหนูครับเนี่ยคุณนะพี่น้อง นี่ อบหนูนะครับ มาเว้าล่าใหญ่ฮะ นะครับ นี่มีเจียวส้ม เจียวส้มพี่น้อง
อืม
แล้วก็ต้มอึ่ง
อืม
ต้มอึ่งมาใหม่ๆแหละครับอึ่งไม่ไข่น่ะนะพี่น้อง อ่ะ อย่าเว้าโดนเว้าไหลน้ำลายแตกน้ำลายเฮียเนาะพี่น้องเนาะมา พอได้แก้ก็ใส่จักหน่อยครับ
อืม
มาพี่น้องมานะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ง่ายนะครับข้าวง่ายหรือว่าข้าวสวยก็ได้ครับ มากินนำกันต้มอึ่ง เอาซิสิมนั่นซิสิมจักหน่อยเนาะครับเนาะซิสิมเบิ่ง นั่งเลยลูกโอ้นั่งเลยบ่เพียงหรอกเอาไว้นั่นละเดี๋ยวค่อยกดสต็อปออก เออเอา ต้มอึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ คักขนาดเลย เห็นอยู่บ่ลูกใกล้ๆบ่เออมาใกล้ๆก็ได้
เห็นแต่มันก็ยังเค็มแล้ว
อืมจะครับ
แต่คันกล้องอันเฮานะมันสิเค็มกว่านี้เยอะนี่กล้องนี่มันบ่ค่อยเค็ม
เออตายนี่แล้วก็
อืม
อืม
เดี๋ยว
โอ้คักคักขนาดเลยพี่น้องเลย อ่ะมันแยกไก่ในจังน้อยนะครับเนาะไส้ใหม่บ่ถึงนะครับเอา นี่นะครับ เอาเบิ่งพี่น้องมาเนี่ย ต้มอึ่งนะครับอึ่งไม่ไข่อึ่งหน้าฝนเลยเดี๋ยว
ตาเสือ อึ่งธรรมชาติเป็นอึ่งเลี้ยง
อึ่ง ไม่ต้อง ต้มใหม่ๆอึ่งนั่นนะครับอึ่งเป็นฝนแรกนะครับอึ่งไม่ไข่ อืม พอดีมื้อนี้ได้มือกล้องมาใหม่นะครับลูกชาย <laughs> ลูกชายปิดเทอมก็เลย ซัวอึ่งนะครับต้มอึ่งต้มใส่ส้มมะขามใบมะขามแล้วก็ เป็นซัวแบบใหม่นะครับนี่ใส่ผักข่าผักเน่านั่นแหละไทยเลยเอิ้นผักเน่าครับ มันซิออกรสชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับอร่อยคือกัน อร่อยแบบ นัวนะครับเนี่ยผักข่า
อืม
เมนูก็หลายอย่างดูนะครับวันนี้แจ่วส้มครับเนี่ย แจ่ว แจ่วใส่ปลาร้า นะครับแจ่วปลาร้าจังน้อยบักพริกแดงตาแดง แล้วก็อบหนูนะครับเนี่ย อบหนู อืม แฮมๆเลยนะครับพี่น้อง ปวดเนื้อเบิ่งเนื้อหน่อย อือหือคนน่ะเป็นแต่แซ่บครับ อืมแต่ว่ามันฮ้อนๆอยู่ลูก ฮ้อนๆอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้โอ้
ก็ไปสอนมันมาเนี่ย
อืม ขาขนาดเลยพี่น้องเนี่ยเนื้อปานหมูหั่นวะ เนื้อแดงดีขนาด มาพี่น้องมานะครับเนี่ย
เขาอบให้ไม่ห่ออบเอง
อืม กรอบ อร่อย แต่ว่าเมนูเด็ดแท้ๆก็คือต้มอึ่งแหละครับพี่น้อง เขา ซัวใส่แบบ ซัวใส่ ใส่ผักเนาครับใส่ใบมะขามอ่อนยอดมะขามอ่อนนะครับ อือหือ อ่ะ มาพี่น้องมากำลังแซ่บๆเลย อ่ะคลิปนี้เอาไว้สั้นๆเนาะคำน้องบดนดอกฝาก อ่า แฟนเพจ Facebook นะครับ ผู้เอ่อมิตรชัยโสภลักษณ์นะครับ ส่วนช่อง YouTube อ่า ซื้อซ่องวาผู้ใหญ่มิตรนะครับฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่นะครับเด้อนะครับอ่าบางเทื่อก็สิมีคลิปดีๆใหม่ๆมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้คงเอาไว้สำนี้ก่อนนะครับหนาวสดให้ เบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวอีกส่วนโอ้คักขนาด